เมื่อไหร่ก็ตามที่เราบอกตัวเองว่าเราจะยกระดับจิตใจของเรานั้น สิ่งที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลย นั่นคือสถานการณ์ที่จะทำให้เราจะต้องเสียสละ ไม่ว่าจะเป็นการเสียสละจากการใช้ชีวิตปกติของเรานะคะ อย่างเช่นตื่นเช้ามานะคะ การเป็นครีเอเตอร์ก็จะต้องทักทายผู้คน ทักทายหรือเปิดค่าการมองเห็นด้วยตนเองนะคะ แล้วก็เป็นชั่วโมงเลยทีเดียวที่จะต้องอาทักทายผู้คนนะคะ ถึงจะเปิดค่ามองเห็นที่หน้าฟีดของตัวเองนะคะ โยมเพนไม่มีโอกาสได้ทำสิ่งนั้นเลยค่ะ แต่คุ้มค่าเหลือเกินนะคะ ที่โยมเพนไม่ได้ใช้ชีวิตปกติเหมือนครีเอเตอร์ทั่วไปนะคะ ตีสี่ก็ต้องเริ่มที่จะทำกับข้าวหุงหาอาหารเพื่อที่จะทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่ของฆราวาสนั่นคือเป็นด่านหน้าในการดูแลธาตุขันธ์ของพระสงฆ์นะคะ ที่ออกมาโปรดที่หน้าบ้านโดยที่จิตใจของเรานั้นให้นึกเสียว่าท่านเป็นตัวแทนสงฆ์ทั่วทั้งสังฆมณฑล และเราเป็นผู้ที่จะต้องดูแลธาตุขันธ์เพื่อสืบทอดต่อยอดของหนึ่งในองค์พระรัตนตรัยนั่นคือพระสงฆ์สาธุค่ะ